สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาทำแกงฟักทองค่ะ แกงฟักทองใส่ไก่นะคะ จะเป็นแกงกะทินะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่กับขาไก่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟักทองค่ะ แล้วเราก็ใช้กะทินะคะ แล้วก็จะมีพริกแกงค่ะ แล้วก็โหระพาค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะ อันนี้เราก็ไม่เริ่มทำกันเลยนะคะ น้องปูก็จะใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ใส่กะทิกล่องนะคะ น้องปูใช้กะทิกล่องค่ะ อันนี้ก็รอให้เดือดนะคะ รอให้เดือดแล้วค่อยมาใส่พริกแกงค่ะ หอมค่ะทุกคน หอมกะทิ น้องก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะทุกคน เริ่มเดือดแล้วค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะ เมื่อเริ่มเดือดแล้วน้องปูก็จะเอาพริกแกงลงไปค่ะ ไปผัด อันนี้ก็จะ ผัดไฟเบานิดนึงค่ะ ผัดให้ พริกแกงแตกเลยนะคะ ให้แตกละเอียดเลยนะ ไม่ให้จับ กันเป็นก้อนนะคะทุกคน ผัดไปเลยค่ะ ค่ะ เมื่อกะทิกับพริกแกงของเราเข้าที่แล้วนะคะ น้องปูก็จะมาใส่ไก่ กับขาไก่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาผัดค่ะ ผัดนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะทุกคน ขาไก่ใหญ่มากเลยค่ะทุกคนจ๋า เพราะน้องปูจะใช้กะทิแค่กล่องเดียวนะคะ หลังจากนั้นน้องปูก็จะเติมน้ำนะ เพราะว่าน้องปูจะทำแบบ ไม่มันนะคะ แบบไม่มันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เติมน้ำไป เติมน้ำไปแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึงค่ะ แล้วก็จะปล่อยไว้ให้เดือดเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝารอค่ะ อันนี้เมื่อของเรานี่ค่ะ แกงของเราสุก เดือดแล้วนะคะ ยังไม่สุกค่ะทุกคนปูพูดผิด เราก็จะมาใส่ฟักทองค่ะ ใส่ฟักทองมาเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เต็มหม้อเหมือนเดิมค่ะทุกคน เต็มหม้อเต็มหม้อค่ะ คนได้ไหมเนาะ ถ้ามีเลือดไก่นะทุกคน โอ้โห เข้ากันเลยค่ะทุกคน สุดยอดมากเลยค่ะ แต่น้องปูไม่มีพริกชี้ฟ้านะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่มี ไม่กินพริก จะไม่ค่อยกินพริกดูทุกคน ขาไก่ ขาใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ขาใหญ่มากเลยค่ะ ดูค่ะ ถ้าทำขนมจีนนี่น่าอร่อยมากเลยนะคะทุกคนค่ะ น่าอร่อยมาก เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงกันนะคะทุกคน อันนี้น้องปูก็จะใส่ รสดีเนาะ ใส่เยอะอร่อยเยอะค่ะทุกคน <laughs> ใส่ไปเลยค่ะ น้องปูจะมาใส่น้ำตาลด้วยนะคะ ใส่น้ำตาลแล้วก็มาใส่ซอสค่ะ คือนี้คือปรุงตามใจเรานะ เราอยากใส่อะไรก็ใส่ค่ะทุกคน แต่จริงๆตามสูตรก็ไม่ได้ใส่พวกนี้นะ แต่น้องปูทำกินเองก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน น้องปูก็จะใส่เกลือไปหน่อยนึง โอเค แล้วเราก็มาคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็รอให้ฟักทองสุกค่ะ เมื่อฟักทองสุกเราก็ใส่โหระพาลงไปก็คือเป็นอันเสร็จค่ะทุกคน นี่ค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน แวะมากินกับน้องปูนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะปล่อยไว้นะคะ ให้ฟักทองสุกก่อนค่ะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไฟอ่อนนิดนึงนะคะ อันนี้ก็สุกเรียบร้อยนะคะทุกคน เราก็จะมาใส่โหระพากันนะคะ ใส่โหระพาค่ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องปูก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ดูค่ะทุกคน ขาไก่ใหญ่ๆ น่ากินมากค่ะ น้องปูขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ